สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้อง อา ชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับผมวันนี้มาที่โกดัง ตั้งอยู่บ้านนาโพตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม เจ็ด ครับผมทางร้านเราไม่มีบริการนะครับผม โอ้ไม่มีบริการ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็ท่านที่สะดวกโอนหรือมารับเองได้ครับผม ปลายทางก็ ไม่มีครับผม เช่นเคยเนาะ วันนี้มีของถูกๆของถูกๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม หรือท่านใดจะขายเครื่องเสียงยกชุดแยกชิ้นแยกชิ้นต้องเอามาดู หน้าร้านหรือ ถ้ายกชุดชุดเล็กชุดใหญ่ ราคาได้รับจบถึงที่ครับผม มา ดูตัวไหนก่อน ตัวไหนตัวนี้ไล่อย่างนี้เนาะ อ่ะสิบห้านิ้ว ตัวนี้สิบห้านิ้วนะครับผม ยกเลย อันนี้ดังเนาะ ใช่ไหม ดังปกติ
อืม
สองดอก อันนี้มาจากไหน จากที่เอามา
โมบิแบบไหน
เป็นดอก พี ซี เอ็ม ครับผมตัวนี้ พี ซี เอ็ม ไม่มีหมวก ครับผม อันนี้ ดังปกติ นี่ดังปกตินะครับนี่ใช้งานปกติแต่ไม่มีหมวกนะครับผม ไปตามสภาพเลยตัวนี้ไม่ดัง ไม่ดังแสดงว่าขาด อ่าเป็นดอก พี ซี เอ็ม นะครับผมนี่ พี ซี เอ็ม นี่เป็นของ พี เอ นี่โลโก้ พี เอ พ่นสีทับเฉยเลย อ่าตัวนี้คู่ คู่นี้ สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทคู่นี้ สองดอกตามนี้เลย สองดอกสามร้อยบาท คู่สามร้อย มาที่ เอ็น พี โอ้ไม่ใช่ เอ็น พี พี เอ ครับผมสิบสองนิ้ว อ่าตัวนี้จะเป็น สองร้อย เอส ครับผม ตัวนี้เสีย ตัวนี้ก็ไม่มี voice อ่า ตัวนี้มี voice แต่เบียดเอาเช็คดู ดังไหม อ่าเบียดแต่ voice ยังดัง ตัวนี้ก็เบียด อ่าเช็คดู อ่าแต่ voice ยังดัง แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังดัง ตัวนี้ปกติ ปกติ ปกติเอา ขายรวมเลยครับผมตัวนี้ห้าดอก ห้าดอก นี่ ห้าดอก พันสามร้อยหนึ่งพันสามร้อยบาทครับผม ขายรวมเลยห้าดอกหนึ่งพันสามร้อยบาท อ่ะมาที่ตัว ตัวนี้
อันนี้เลือก
อันนี้เป็นของกิฟดังเนาะ ดังปกติตามสภาพ ตามสภาพมีดอกเดียวครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้มีดอกเดียว นี่ตามสภาพ อ่าดอกนี้สามร้อยบาทไปสามร้อยบาท ตัวนี้ดอกเดียวอ่าสนใจตัวไหนก็แคปมาเลยนะครับแคปส่งมาทางไลน์เลย มันจะได้สะดวกต่อการตอบ
อันนี้ปกติ
ตัวนี้ปกติดอกสิบแปดนิ้ว ยกดูหน่อยสิดูหน้าดอกสวยๆหน่อยเป็นดอกของ เอ็ม เอส นะครับผมกี่วัตต์พันวัตต์หรือเปล่าเนี่ย
อืม
พันวัตต์ มีเบียดนิดๆอันนี้ปกติ วางเลย วางเลยหนักหนักสิบแปดนิ้วนะครับนี่ สิบแปดนิ้ว อันนี้จะมีเบียดหน่อยๆ เอา บางจังหวะก็ไม่เบียด เอายังไงกันแน่ <laughs> เอาเอาตามสภาพแล้วกันครับ คู่นี้สิบแปดนิ้วเป็นโครงหล่อนะครับผมเป็นของ เอ็ม เอส สิบแปดนิ้ว เอาคู่นี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทตามสภาพเลยนะครับผม ท่านใดชอบของถูกก็จัดเลยครับเอาไปแก้ไขเอาแต่ก็ดังนะเอาบางจังหวะก็ไม่เบียดครับนี่ บางจังหวะก็เบียดเอาตามสภาพ ตัวนี้อะไรคันนี้ โอ้ไม่ปกอันนี้ <laughs> อันนี้ ติดห้าร้อยป่ะ ตัวนี้มันเหมือนจะไม่เหล็กเคลื่อนนะครับหรืออะไรหรือเปล่าแต่มันติดแงกเลยครับ ดอกเดิมอยู่ไม่เคยทำติดแงกเลยเอาตัวนี้สามร้อยพอ ไอ้โลโล สามร้อย ตัวนี้ล่ะ ดังไหม
ปกติ นี่เช็คเอาปกติ
โอบอ้อมเอาโอบอ้อม โอบอ้อมอ่ะตัวนี้ปกติ อ่าตัวนี้เดิมๆเลย ส่วนตัวนี้จะมีเบียด ตัวนี้ ปกติ เดี๋ยวเอาเป็นคู่มันดีกว่า โอบอ้อม อ้อมปกติ โอบอ้อมมีกี่ดอก
มุย
โอ้มีเยอะเลย เอา ปกติปกติ ปกติ ตัวนี้จะเบียดหน่อยๆมีอีกไหมอบอ้อม นี่บอกนี่ก็อบอ้อม อ่านี่ปกติแต่มีตำหนิตามนี้แหละ นั่นอะไรกิฟ พี เอ อันนั้นไว้ก่อน ตัวนี้อะไร พี เอ เอาเก็บไว้ฝั่งนู้นก่อน มีอบอ้อมมีอีกดอกหนึ่งอยู่ อบอ้อม ตัวนี้ ตัวนี้ พี เอ ความความนี่ พี เอ อบอ้อมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดดอกใช่ไหมนี่หนึ่งสองสามสี่แปดดอก แปดดอก ดังทุกดอกนะครับผมตำหนิก็ตามนี้เลยครับนี่ ตามสภาพ เอา นี่ก็จะมีนิดๆหน่อยๆเอา พันสามร้อยบาทครับผมแปดดอก
โอเค
อ่าหนึ่งพันสามร้อยบาท ให้เมาไปเลยครับ ตกดอกวันร้อยร้อยร้อยกว่าบาท ร้อยยี่ยี่สิบบอก <laughs> สิบสองนิ้วครับสิบสองนิ้วเอา ไป ตัวไหนอีก เอ็ม เอส เอ็ม เอส มีกี่ดอก เห็นแวบๆอยู่ เอ็ม เอส เอา
อ่า
ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มัน เอ็ม เอส นี่
อ่า
มันไม่แปดดอกดิขอโทษทีโทษที เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่ไม่เอาวาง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 หนึ่งสองสาม สามดอกหกเจ็ดเจ็ดดอกครับอ่ะ เจ็ดดอก ราคาที่เรารวมมาแล้วเนาะเอาพันสามครับเจ็ดดอกครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับโทษทีครับ ราคานี่แหละครับพันสาม เจ็ดดอกเจ็ดดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอก อ่ะความไว้ดิ อันไหนนี่แล้วความไว้เลย มันยากนะขายดอกพวกนี้ <laughs> กว่าจะรื้อกว่าจะนี่ ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ อันนี้ พี เอ คู่มัน โอ้มีดอกกิบมาอีก อันนี้รวมเลยคละเลยนะ อันนี้เบียดหน่อยๆ อันนี้ปกติ อันอันนี้ก็ปกติ อันนี้ก็เบียดหน่อยๆ อันนี้เป็นดอกกิบ ดอกกิบหนึ่ง เอ็ม เอส สอง แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ หนึ่ง นะตัวนี้ ตัวนี้รวมเลย หนึ่งสี่ดอกนี้ สี่ดอกนี้ เจ็ดร้อยบาทสิบสองนิ้วนะครับ เจ็ดร้อยบาท สี่ดอกขายรวมนะครับนี่ อันนี้ อ้าว ชอบตัวไหนก็ ชุดไหนก็จัดเลยครับผมส่วน พี เอ เอามาดู พี เอ ก่อน ดังนะครับนี่ ดังปกตินะครับนี่ตัวนี้เห็นในสภาพขี้เร ขี้เรอย่างนี้ พี เอ นะ อ๋ออันนี้ก็โอเคอยู่สภาพเดิมๆอยู่นะครับนี่ ตัวนี้ อ่าคู่นี้ คู่นี้เอา เท่าไหร่ดี เดี๋ยวมันดังปกติอยู่นะ แต่สภาพมันไม่ค่อยสวย เอาตัวนี้หกร้อยบาทครับคู่นี้ คุ้มนะดอกละสามร้อย ได้ พี เอ ด้วย เฉพาะดอกนี้ก็ แยกขายน่าจะได้อยู่ประมาณหกร้อยเลยมั้งนี่ โอเคขายรวมนี้เลยครับผม ตัวไหนก็แคปรูปไว้เลยครับมันจะได้ง่าย ตัวไหนต่อแหลม แหลมนี่เอาตัวละสามร้อยเลยทั้งหมด ราคาเท่ากันเลยตัวละสามร้อย ตัวละสามร้อย โอเค ตัวไหนอีกสิบแปดนิ้ว ตัวนี้ไม่ได้ทำความสะอาด เอา มา นี่ตามนี้เลยเอาไปทำความสะอาดเองครับผมเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ดอกเดิมๆเลยสวยนะนี่ โอ้ไปเช็ดออกสวย สวยเช็ดออกอยู่นี่อือ โอเคอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ได้อยู่ เจ็ดร้อยบาทครับผมสิบแปดนิ้ว มีดอกเดียวครับตัวนี้เจ็ดร้อยบาท อ้าวมีดอกเดียวอู้ไว้สีด้วยครับนี่ ไว้สีนิ้ว วางเลย อบอ้อมอบอ้อม นี่เบียดนิดๆตามสภาพไป ดังเนาะดังปกตินี่ไม่เล็กด้านหลัง แบบนี้เลยเป็นโครงรอครับความนี่มันเตะ อ่าเป็นโครงรอโอ้ หูราคา สมัยก่อน แรงอยู่ครับตัวนี้ ดูอีกอีกดอกหนึ่ง ตัวนี้ปกติ ตัวนี้น่าจะปกติน่าจะฝุ่นเข้าครับ ดังอยู่ดังปกติ อ่า คู่นี้ คงรอ คู่นี้เอาสองพันสามครับผมสองพันสาม ดอกละ พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาปกติ เป็นจังหวะครับน่าจะฝุ่นแหละครับ นี่ไว้สี่นิ้วนะครับนี่ คงรอเอา ราคา ตัวไหนต่อ โอ้เหงื่อแตกร้อนอีกแล้ววันนี้ <laughs> นี่นี่ตัวนี้ ยกดูหน่อย สนอมไหมคือบออู้ เบียด มีตำหนิด้วยตรงนี้แต่ดังปกติโอ้ดอกนี้ปกติสวยครับนี่เดิมๆเลย ดอกตัวนี้น่าจะเป็นของอ่า แต่งานดีนะครับไว้สาม ไม่เล็กหนาเลยนี่ มันเป็นคล้ายๆพวกดอก เคนเทคแบบนี้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ แต่ใหญ่มากเนอะ คิว ซี Part มันไม่มีโลโก้อะเป็นผ้าม่วงๆอะครับ ดังปกติครับอ่ะคู่นี้ คู่นี้ห้าร้อยบาทครับผม ตามสภาพเลยห้าร้อยบาทดังนะครับ
ดังปกติ
ดังนี่เอาไปเคาะฝุ่นเอา
ของคนรับ
น่าจะเป็นฝุ่นแหละครับ
ของคนรับได้ด้วย
ขอคนรับได้ <laughs> เอาไปแต่งนิดแต่งหน่อยเอาไปใช้งานครับผมดอกราคาบ้านๆเนาะ ดอกสวยๆก็อีกราคาหนึ่งอันดอกนี้ แต่ตัวนี้สวยนะนี่ ถ้าไปเช็ดออกครับนี่ บวกมันขึ้น แต่มันไม่ได้กัดขาดนะ ไม่ขาดนะใช้ได้อยู่นะ เนี่ย ไม่ได้ขาด อ่ะ ตัวนี้ เคเทค สิบแปดนิ้ว เอาอันนี้มีคู่มันดีหว่า เนาะ
น่ากู
นี่
อ๋ออ้อมนั้นอ่ะ
เออ
ก็ใส่ด้วยกัน
เอาใส่ด้วยกันเลย ตัวนี้ขายเป็นคู่ เอา
ใบละไป
เอาใบละไอตัวนี้สวยกว่า ตัวนี้สวยกว่า <laughs> เอา ตัวนี้สวยกว่าก็ เอาคู่นี้ไปพัน พันห้าร้อยบาทเอา เอาให้เป็นคู่เลยครับพันห้า ว่าจะแยกมันเพิ่งเจอคู่กันครับ เนาะ เอาเป็นคู่เลยนี่อบอ้อม คู่นี้สิบแปดนิ้วไว้สี่ พัน คู่พันห้าเอา กินเลย ส่วนตัวนี้ ของอะไรวะ สวยนะนี่ มีดอกเดียวเอาของเคเทคเมื่อกี้เอาวางเลย เคเทคไว้สามตัวนี้เจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาทสิบแปดนิ้ว ตัวนี้อะไรเคนเทค พันห้าร้อยวัตต์โครงหล่อโอ้ มาตรฐานดูหน้าดอกหน่อยสิครับ อันนั้นก็เหมือนกันครับติ๊กเกอร์มันหลุดนี่ติ๊กเกอร์เคนเทคสีฟ้าฟ้าขาวๆโอ้ดอกเดิมๆเลยครับดอกเดิมๆโอ้ตึงๆเลยครับ คล้ายๆ Challenger เนาะ ดอกตึงๆเลยนี่
ใช้ปกติ
เอา ใช้งานปกติความพื้นมันหนักลูกพี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสะดือหน่อย ดูสะดือดูคอ สวยเอา ความเลยความใส่กันเลย วึบ มีโลโก้อยู่ตัวเดียวตัวอื่นโลโก้หายครับสติกเกอร์มันหลุดนี่มันเหลือนิดๆหน่อยๆ อ่ะตัวนี้ ดอกละ สองพันสามร้อย บาท โอ้แต่คุ้มนะ พันห้านี่ สเปคมันนี่วอยสี่ดอกยังแจมๆอยู่ มีอยู่สี่ดอกครับผม อ่ะราคาตามนั้นแหละอ่ะเดิมๆเหมือนกัน งาม อันนี้บอกยังเมื่อกี้นี่ ยังบอก ไหน ไอ เอ็ม เอส <laughs> ของดี โอ้คลิปนี้น่าจะนานครับผมเฉพาะดูดอก วาวของแท้
ใช้งานปกติ
ใช้งานปกติบอก <laughs> ไม่น่านะมันขาดขนาดนี้ <laughs> ไหนตัวนี้ ตัวนี้ดังเนาะดังปกติ ดอกหนึ่งอ่ะ ดอกนี้ปกติ
ดอกนี้เช็คไปก็ดังแต่ผ้า
เออตัวนี้ดังแต่ผ้าขาดเอาไว้ใช้ได้ เอาความใส่กันเลยปึ๊บ เอาสิบห้านิ้วคู่นี้สามร้อยบาทครับผม ค่าจัดส่งต่างหากนะครับผมแล้วแต่พื้นที่ครับผม พื้นที่แต่ละพื้นที่ราคาส่งไม่เท่ากันครับผมบางที่ก็แพงกว่ากันเกือบเท่าหนึ่งเลย วันนี้อากาศร้อนอีกแล้ว เอาตัวนี้สิบแปดนิ้ว บี ที มีดอกเดียวใช้งานปกติครับผมสไปเดอร์หนาๆเลยครับผม ดอก บี ที พันสองร้อยวัตต์เอาวางคืน อ่ะ บี ที นี่ตามนี้เลย ดอกเดิมๆอยู่มั้งครับนี่ ตามนี้เลยครับผม เอาพันเจ็ดร้อยบาทครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทมีดอกเดียว คุ้มอยู่นะคงล้อด้วย ถ้าเป็นคู่นะจะขายได้สองพันกว่าบาทอยู่ ดอกละสองพันกว่าบาท ถ้ามีคู่มัน อันนี้ไม่มีคู่ตัวนั้นล่ะ เอ็ม เอส คู่มันไหม คู่ไหม เออน่าจะคู่มันแหละเออเท่ากันแหละ เบียด เบียดสองอันเอา
แต่ดัง
เบียดแต่ดัง สามร้อยบาทคู่นี้ ดอกละร้อยห้าสิบบาท หาที่ไหนได้ เอาไปแก้ไขเอาครับผม ส่วนผมก็นี่แหละนี่อัลละอลานอยู่เต็มอยู่ ชุดนี้ของไม่ค่อยสวยเลยครับแกะออกมา โอ้ย ไหนๆก็เอามาแล้วเอา อันนี้ดัง ดังไว้เดิมเดิมไม่เคยแกะ เดิม <laughs> ไว้ดังนี่เดี๋ยวตามนี้เลยสภาพ อันใดรับได้ก็รับนะครับ อันใดไม่ชอบของแบบนี้ก็เลื่อนผ่านได้ไม่เป็นไรครับผมดูแค่เพื่อความบันเทิง เพราะว่าของมันเลือกไม่ได้ครับผมข้างในตู้ แกะออกมาทุกดอกมันก็นู่นต้องไปนอนอยู่บ้านเขาเป็นวัน <laughs> ว่าจะแกะเสร็จ ว่าจะดูทีละดอก ไอ้กำไรมั่งขาดทุนมั่งเป็นเรื่องปกติครับผม แกะออกมากับสภาพนี้ก็ต้องยอมรับ เราซื้อมาแล้ว เอ้ามันมีหนึ่งคู่ครับตรงนี้ไอ้ตัวนี้เป็น เอ็น พี ไอเออ เอ็น พี Tiger ไอ วี ไอ วี พันสองร้อยวัตต์อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อึ๊บนี่ เท่าไรดีคู่นี้ เหนื่อยด้วย เอาไปเปลี่ยนผ้าเอาครับเอาพันเดียวคู่นี้ ดอกละห้าร้อย ใหญ่นะครับแม่เหล็กแม่เหล็กหนาตึบเลยเปลี่ยนผ้าเอาน่าจะ น่าจะไม่กี่บาทจะเป็นช่าง แต่ผมก็ไม่ ไม่ต้องไม่ได้ทำหรอกครับนี่ ไอ้ขอบขอบมันยังดีอยู่เลย ขอบขอบ แต่มันเสียได้ผ้าข้างในเนี่ยหมวกก็ยังดีอยู่ครับ ไว้ก็ยังใช้ได้นี่ไม่มีเบียดไม่มีอะไร แต่เปิดยังไงได้เละขนาดนี้
หนูรอด
นี่ ยังดีๆอยู่ครับนี่ ผ้า เปลี่ยนผ้าด้านในหรือเปลี่ยนแต่ผ้า ชุดนี้น่าจะสี่ร้อย ห้าร้อยมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไว้สี่ดูเริ่มเทิมเลยไว้ โอเคตามนั้นแหละ อันไหนชุดมันนี่ อันนี้อันนี้คู่มันนี่ เอาลงมาสิครับ เอาลงมาดูหน่อย อันนี้มีสามดอกใช่ไหม
อืมคือคือ
ไอ เอ็ม เอฟ
ดกไม่ดก
อันนี้คู่มันเอาใส่คู่นี่ อันนี้คู่มัน อันนี้ปกติ ตัวนี้ปกติ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ไม่ใช่ ที เอ็น ที ไม่รู้หรอกตัวไหน ตัวนี้ก็จะมีเบียดเบียดหน่อยแต่ดังครับนั่งปกติ นี่ นี่บางจังหวะก็เบียด บางจังหวะก็ไม่เบียด อันนี้ปกติ อันนี้ล่ะ อันนี้ปกติอันนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ พี เอ สี่ดอก สิบห้านิ้ว สี่ดอกนี้เอา เก้าร้อย เอา เก้าร้อยสี่ดอกอ่ะมาดูคู่นี้ แคปไว้เลยนะครับผมถ้าสะดวกในการซื้อขายมันจะได้รู้ว่ายังอยู่ไหมไปยังเพราะว่าผมจะจัดไว้เป็นกอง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  ตัวนี้เป็นของน่าจะ ยี่ห้ออะไรยกสิครับมายี่ห้อเดียวกันแหละ นี่ยี่ห้อนี้แหละ โครงเหลืองนี่ปกติ ปกติดังปกติแต่มีตำหนิเนี่ย อ่ะคู่นี้เอาห้าร้อยบาท เอามา สิบห้านิ้วครับผมแม่เหล็กใหญ่อยู่ ห้าร้อยบาทคู่นี้เอาไป ต่อเติมเอาครับผม มาดูเสียงกลาง ยังไม่ได้ลงคลิปเลยมีคนโทรมาแล้ว <laughs> เสียงกลางครับผมตัวนี้เป็นหน้า หน้าหน้าผ้า หน้าผ้าแบบนี้ครับนี่ นี่หน้าผ้า มีหน้าผ้าครบสี่ใบครับบางตัวก็จะมีตำหนิหน่อยๆ นี่ ตามนี้เลย ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผมเป็นไม้แท้ครับสิบสองนิ้ว อ่าสี่ใบนี้เหมาเลยครับ พันสองร้อยบาท สี่ใบ
ปลั๊กไฟเอกซาวแยกขายไหม
ตัวไหน
ในชุดเอกอะ
ยังยังชุดเอกยังไม่แยกเดี๋ยวเดี๋ยวทำราคา ชุดเอกไว้ก่อนยังไม่แยก ไว้ขายปีใหม่นู่นแหละ อ่าตัวนี้เท่าไหร่ <laughs> พันสอง อ่ามีหน้าผ้าแบบนี้นะครับผมอ่ะ คลิปนี้จะยาวแล้ว สี่ใบพันสอง ดีกว่าไปซื้อไม้มาตีเองเลยครับผมเอาไปก็แก้ไขทำทรงทำสี อืมเอาไปเช็ดก็ยังโอเคนะไม้ยังดีอยู่ <laughs> ส่วนตู้นี้ก็ยังอยู่นะครับผมแผ่นดินไหวซูเปอร์กับแผ่นดินไหวพงพิทักษ์รีโว จานโจ้ร้อยเอ็ดกับ วีรพงษ์สาวนี่ ใบละเท่าไหร่เอามาดูฮอนฮอนมีราคายัง เอาฮอนมีอยู่ห้าตัว มันจะมี driver ตัวนี้เป็นของอบอ้อมนะครับสี่ตูดอบอ้อมตัวนี้เป็นด้านหลังเป็นพลาสติกด้านหน้าจะเป็น อะไรมิเนียม มิเนียม ตัวนี้ ตัวนี้บอก ตัวนี้ชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมฮอน สามพันห้าร้อย บาทเฉพาะในตัวโครงกับปากไม่รวมตูดก็หลายพันนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้ที่ตูดดำๆนี่ครับ ส่วนตัวนี้มีแค่สองแต่ตูดของ อะไร ของเด็กคอนครับแม่เหล็กหนาครับหนาตึบเลยนี่ แต่มีแค่สองก้นดังครับดังปกติ ตัวนี้เอาแค่ สองพันแปดร้อย บาทครับผม นี่ สองพันแปดร้อย ส่วนในตูดดำๆงี้นั่นแหละครับ สามพัน เท่าไหร่เมื่อกี้ สามพันห้าร้อย อ่ามันมีอยู่หนึ่ง สอง สามครับตูดดำๆ สามพันห้าร้อย ส่วนตัวนี้ก็ ราคาเท่ากันครับผม สามพันห้าร้อย ตัวนี้จะมีของคานิมา มาแจมด้วยสองตัว โอเคครับผม ตู้เสียงกลาง ตู้เสียงกลางสิบสองนิ้ว เสียงกลางสิบสองนิ้วมีอยู่แปดใบมีชุดแขวนนะครับแต่ขาอะไรนะ ไอตัวเสียบแขวน หาไม่เจอครับผมแต่มีเฟรมให้ สี่ใบ มันจะมีนี่ กำลังขึ้นครับผมแต่ยังไม่ได้กิน ถ้าปีถ้าเจ้าของเดิมเก็บไว้อีกปีหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยครับผมว่า เอาไปทำความสะอาดเอาครับตัวนี้ ใบละหกร้อยห้าสิบบาทครับผม หกร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นคราบ ยังไม่กินนะครับผมนี่มันเป็นคราบ ยังไม่กินไม้ยังดีอยู่ ด้านหลังเดี๋ยว ดูด้านหลัง ประมาณนี้ครับสเปคคอนโอ ใส่แรมตองแปดสเปคคอนให้สองแบบนี้เลย เป็นของ เป็นของอะไร นี่ ช่างนี่ครับ ตามนี้เลย ช่างอะไร ช่าง เอก เอ อี Audio บอก นี่แหละ
ก็ฟังมือ
ต่อเลยไหมนี่ คลิปยาวเลยโหลดช้า โทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับ <laughs> อ่ะแผ่นดินไหว ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊ม มีอยู่สองใบครับแผ่นดินไหวของค่ายเป็นไม้ยี่สิบมิล ตาภู เขา นี่ ตามนี้เลยครับแผ่นดินไหวตะแกรงปั๊ม ตัวนี้ใส่หกเหลี่ยมมา มีอยู่สองใบ ตัวนี้ใบละพันสองร้อยบาทเอาตะแกรงปั๊มอย่างดีเลย พันสองร้อยบาท ตัวนี้เอาไว้คลิปหน้าไป <laughs> ตัวนี้ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นสูตรอะไร สิบห้านิ้วหรือสิบสองนิ้วแต่แกะมามันมีทั้งสิบห้ามีทั้งสิบสอง
บอกทานเลย
แต่ขอบเหล็กเงี้ยใบละพันนะครับสิบสิบสองหรือสิบห้า ตัวนั้น
ตัวเนี้ย
อืม
สิบสองแล้วนะ
บอกสิบสองนิ้วบ่ ใช่ไหมไม่ใช่สิบห้าบ่ใหญ่แท้ ประมาณนี้สิบเออสิบสองนิ้วแหละ นี่สิบสองนิ้วขอบเหล็กครับไม้แท้ยี่สิบมิลอ่าใบละพันเลย เป็นตู้สูตร อะไรเนี่ยหันหน้ามาทางนี้ครับผม หันหน้ามาตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้จะขั้นปิด ขั้นปิดไปเงี้ยอ่ะใบละพันแผ่นดินไหวก็ใบละพันครับผม แผ่นดินไหวมีสอง เป็นยี่สิบมิลขอบเหล็กทุกใบครับผมตัวนี้
มีตะแกรงไหม
ใบละพันตัวนี้ไม่มีตะแกรงตัวนี้เป็นหน้าผ้าผ้าก็จะมีขาดขาด
ถ้าจะเอาก็
อืมถ้าจะเอาก็ น่ารักดีนะครับผม สวยๆอยู่นะ งานดี นี่ คนว่าทำไมแพงกว่าดอกสิบแปด <laughs> มาเยอะกว่ากันนิดเดียวครับผมนอกนั้น นี่มุดมา นี่ โอ้ใบละเก้าร้อยพอครับผมเก้าร้อยพอ ลดลดไปช่วงนี้
ถ้าเป็นดินไหวอ่ะ
เออโอ้แต่ ทำใหม่ หมดเยอะนะครับนี่ไม้ยี่สิบมิล นี่ สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้ว ใบละเก้าร้อย น่ารักดีขอบเหล็กทุกใบแน่นหนาเลยครับขอบเหล็กแน่นหนา ตัวไหนอีก ตู้เทอร์โบ เทอร์โบสิบแปดนิ้วตู้เปล่าตัวนี้ครับมีห้าใบตัวนี้ตัวนี้เมาส์เลย สี่พันสามร้อยห้าใบมองเห็นไหมครับนี่ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมนี่ มองเห็นไหม โทรศัพท์มองไม่ค่อยเห็น หน้าโค้ง ฝาบน ใบละไม่ใช่ใบละเหมาเลยครับ สี่พันสาม ห้าใบ ตามสภาพ ขอบเหล็กแน่นหนา ส่วนตัวนี้เทอร์โบครับผมเทอร์โบเทอร์โบสิบแปดนิ้วตู้เปล่า แน่นหนา ตัวนี้ใบละพันสาม เทอร์โบตัวนี้ใบละพันสาม มีอยู่สี่ใบโอเคครับผมสนใจตัวไหนก็ศูนย์เก้าสอง สองเก้าหนึ่ง สองสามสามเจ็ดครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อน เหนื่อยแล้ว <laughs> ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ